เลือกเลือกเลือก สุดท้าย แต่โซนไม้แบดมินตันเนี่ยแหละค่ะทุกคนเวลาที่เรามาห้างพี่ดีเขาก็จะเดินมามุมนี้ก่อนโซนนี้ก่อนอันดับแรกเลย ดูจริงจังมากในการเลือกแบดมินตัน
อยากได้เลยมันอยู่ไหนเนาะ
ใกล้เวลาที่พี่ดีจะได้ไปเรียนแบดมินตันอีกแล้วค่ะทุกคนช่วงปิดเทอม
มาหา
แต่ไม่หนัก เร็วเกมคอนโทรล
โอ้ยแบบที่หนูได้คือแบบแข่งขันเลยอะ ส่วนไอ้พวกโทรนี่ก็คือพอมันเรียงไงนะเออ
อืม อะไรเหรอใหม่ๆอยู่นี่แข่งขัน
แบบ
จากนั้นที่เราดูไม้แบดมินตันแล้วเราก็เลยมาตรงนี้ค่ะ หากระสอบทราย
อ่ะก็นี่ไงประมาณนี้หรือเปล่าพี่ตี
ไม่รู้
อันนี้
โอ้ย
คือเข้าเตะใช่ไหม
เตะเหรอ
ใหญ่มาก แข็ง
กระสอบทราย
แข็งมากเลย
เอาอันนู้นก่อนก็ได้นะถ้าจะเอา
ดูเลือกแบบจริงจังมากนะพี่ทีไม่รู้ว่าจะได้ไปหรือเปล่าวันนี้เดี๋ยวมาดูกันต่อ
นี่เหรอที่เขาอยากได้
ไม่แต่สีอันนี้มันเป็นแบบแขวนไงสี
กระสอบทราย
สีอยากได้แบบตั้ง
อยากได้เป็นนมเปิดนิ้วอะที่แบบเออมันจะเป็นนม
พี่ได้
อืม
เล็กๆอะ
อืมอืม
ที่มันจะหนาที่มันสามเซนแล้ว อันนี้คือนมแบบนมสามเซน
ว่าแต่จริงจังกับทุกสถานการณ์เวลาจะเลือกอะไรนะก็เลือกอยู่อย่างนั้นแหละ และเนี่ยก็เป็นอุปกรณ์มวยทั้งนั้น
นั่นไปประมาณนั้นนะ
แต่ เอาไปดูไม่ใช่ไซส์ใช่ไหมลูก
ออกมาแล้วค่ะทุกคนสรุปแล้วยังไม่เจอถูกใจยังไม่เจอไซส์ที่อยากได้ยังไม่เจอขนาดที่
มันต้องเป็นไซส์แบบ ตั้งเตะต่อยอย่างนี้เหรอ
แล้วอยาก
ต้องการ
ได้ป่ะ
งั้นไปตั้งแล้วก็มันจะได้ไม่ต้องล้ม
อุปกรณ์มวยก็ยังไม่ได้
ไปทานเถอะปะ
งั้นไปต่อจะไปที่ไหนกันต่อนะ
สีขาวก็สวยเนาะ
นะ
เริ่มรู้สึกว่าสีขาวก็สวย
อ๋อเริ่มหิวแล้วนี่เองก็เลยแวะมาทานเลขแปดกัน
อันนั้นเมนูใหม่เหรอ
ตอนนี้ก็คือทานออกมาแล้วค่ะก็ต่อด้วยชาของหวาน
อะไรอะ
เอามาก
อืมต่อจากนั้นมาทำอะไรล่ะก็นี่ไงต่อยมวยเหมือนเดิมเพราะว่าช่วงนี้นะอะไรก็มวยอะไรก็มวย ไม่รู้ว่าจะอยากเตะต่อยไปทำไม ตู้หยอดเหรียญตู้เกมเต็มไปหมดเลยแต่ว่าเมื่อก่อนพี่ดีเขาชอบมากนะเดี๋ยวนี้ก็ไม่แล้วค่ะเวลามาเขาก็ไปโซนต่อยมวยเท่านั้นแหละ และเนี่ยวนมารอบสองนะ รอบแรกผ่านไปแล้ว แล้วก็ไปแลกเงินมาอีกรอบสอง กำลังหามุมหาองศาอยู่ปาบเขาให้ ไปแล้วค่ะทุกคนคะแนนมาแล้ว
เท่าที่เคยได้มาเลยแปดพันแปด
แปดพันแปดเยอะสุดแต่แต่ละเครื่องมันไม่เหมือนกันอ่ะ
อ๋อ
มันถือว่าเยอะสุดเท่าที่เคยได้มา
อ๋อแสดงว่ารอบนี้เป็นคะแนนที่น่าพอใจ เพราะว่าที่ผ่านมาพี่ธีเล่นแต่ก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้ เรียกได้ว่าเป็นคะแนนเยอะที่สุดเท่าที่เล่นมา อ้าวออกมาแล้วค่ะทุกคน แล้วเนี่ยจะไปไหนต่ออีกนะ ดูต่อให้จบนะ แล้วเขาจะไปที่ไหนกันต่อ
มันคืออะไรอ่ะ
เอาแล้วสิ ได้ที่เข้าอีกแล้ว ดองดองดองกีจะบอกว่าเหนื่อยแล้วยืนรอข้างนอกค่ะ ทุกคนก็เลยไม่ได้เข้าไปถ่ายให้ ตอนนี้เราก็กลับกันแล้วนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ Thee Danesan ด้วยนะ คลิปหน้าเจอกัน เรามาดูว่าพี่ธีเขาจะไปไหนต่อ
ในบรรดานักฟุตบอลตั้งแต่มีมา ร่างกายสมบูรณ์ที่สุดครับ ไม่เคยแตะของที่มีอะไร